แม่เลี้ยงอำมหิต เมื่อนานมาแล้วที่ราวป่าแห่งหนึ่ง มีหมู่บ้านเล็กๆที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ราว30หลังคาเรือน ตัวหมู่บ้านอยู่ท่ามกลางป่าที่อุดมสมบูรณ์ และมีป่าไผ่ที่มีลำต้นเป็นสีเหลืองทอง ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นตรงท้ายหมู่บ้าน ลำต้นของมันมีขนาด2คนโอบ และสูงเป็นลำตรงขึ้นไปจนต้องแหงนคอมอง ชาวบ้านเรียกกันว่าไผ่ยักษ์ ไผ่ยักษ์นี้ขึ้นอยู่เฉพาะที่หมู่บ้านนี้เท่านั้น มีครอบครัวของผัวเมียคู่หนึ่งที่ชื่อว่าประสงค์และจินตนา ทั้งคู่มีลูกสาวอายุ5 ขวบชื่อดวงใจ เธอเป็นเด็กที่น่ารัก มีแก้มยุ้ยเป็นสีชมพู ผมยาวสลวยของเธอเป็นเงางาม ดวงใจเป็นเสมือนดวงใจของพ่อแม่ผู้รักและดูแลเธอราวไข่ในหิน ต่อมาจินตนาล้มป่วยลงและจากไป ด้วยความเศร้าโศกอย่างแสนสาหัสของประสงค์และดวงใจ ประสงค์สัญญาว่าจะไม่มีเมียใหม่ จะเลี้ยงดูดวงใจอย่างดีที่สุด แต่ด้วยความว้าเหวและความเดียวดายที่กัดกินหัวใจของเขาอยู่หลายปี จนในที่สุดประสงค์ตัดสินใจที่จะเลือกรัศมีมาเป็นเมียคนใหม่ของเขา ประสงค์ตกหลุมรักรัศมีทันทีที่เห็นเธอ รัศมีมีหน้าตาสะสวย รูปร่างสะโอดสะองโค้งเว้าราวกับนาฬิกาทราย ดวงตาคู่งามของเธอเรียวยาวดำขลับ คมกริบราวกับตาเหยี่ยว ริมฝีปากอวบอิ่มได้รูปเหมือนกระจับ เหนือริมฝีปากด้านซ้ายมีไฝเม็ดหนึ่ง ที่บ่งบอกถึงความช่างพูด เจ้าคารมช่างออดอ้อน ชายใดที่ได้รู้จักจะหลงไหลเคลิบเคลิ้มไปกับเสน่ห์ของเธอ แต่เธอก็ไม่ได้ตกลงปลงใจกับใคร จนมาพบกับประสงค์ ผู้มีหน้าตาหล่อเหลา รูปร่างสูงโปร่ง ประสงค์พบกับรัศมีเมื่อเขานำของป่าที่หามาได้ไปขายที่ตัวเมือง ทั้งคู่ตกหลุมรักกันทันทีที่ได้เจอ รัศมีไม่ได้รังเกียจที่ประสงค์มีลูกติด เธอบอกว่า น้องเป็นคนรักเด็กจ้ะ อยากจะเจอหนูดวงใจเต็มทีแล้ว ประสงค์พารัศมีเดินทางกลับหมู่บ้านของเขา เมื่อรัศมีพบกับดวงใจ เธอแสดงความปลาบปลื้มยินดีราวได้พบสมบัติมีค่าแสนวิเศษ เธอเบิกตาโพลงวิ่งเข้าไปหาดวงใจโอบกอดและหอมแก้มเธอฟอดใหญ่ พูดว่า หนูดวงใจช่างน่ารักอะไรอย่างนี้ ต่อไปนี้แม่จะมาดูแลลูกนะจ๊ะ ลูกของแม่ ดวงใจได้แต่ยืนทำหน้างงๆ หันไปมองหน้าพ่อของเธอ เหมือนจะถามว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นใครจ๊ะพ่อจ๋า เมื่อประสงค์อยู่กับดวงใจสองต่อสอง เขาพูดว่า พ่อคิดถึงแม่ของหนูมากทุกวันเลยจ้ะ พ่อไม่เคยคิดจะหาแม่เลี้ยงให้หนู พ่อเชื่อว่ารัศมีเขาจะรักและเอาใจใส่ลูกอย่างดีจ้ะ ดวงใจทำหน้าเศร้าๆ รำพึงว่า หนูคิดถึงแม่จังเลยจ้ะ แล้วประสงค์ก็กอดดวงใจไว้แนบอก ด้วยความสงสารลูกสาวจับใจ รัศมีเป็นหญิงสาวที่เมื่อมองจากรูปลักษณ์ภายนอก และการพูดจาด้วยถ้อยคำอ่อนหวาน ทุกคนจะคิดว่าเธอเป็นคนที่มีจิตใจงดงาม เหมือนเช่นรูปร่างหน้าตาและกริยาของเธอ แต่ในความเป็นจริง มันช่างตรงกันข้ามกับสิ่งที่ทุกคนเห็น เธอเป็นคนประเภทปากหวานก้นเปรี้ยว และมักจะมีความอคติกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ หน้าตาน่ารักสดใส อันเนื่องมาจากความฝังใจบางอย่างในอดีต ซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ประกอบกับเมื่อมาอยู่กับประสงค์ เธอรู้สึกหวั่นใจอยู่เสมอว่า ดวงใจจะแย่งความรักจากประสงค์ไปจนหมด เธอเกิดความรู้สึกเกลียดชังดวงใจอยู่ลึกๆ เมื่ออยู่ต่อหน้าประสงค์ เธอจะแสดงความรักความห่วงใยต่อดวงใจอย่างออกนอกหน้าจนล้น แต่หากอยู่กับดวงใจสองต่อสอง พ้นจากสายตาของประสงค์ ความรู้สึกแท้ๆของเธอก็จะฉายแสงออกมาอย่างเต็มที่ จนบางครั้งเธอทนไม่ได้ ถึงกับตบตีดวงใจโดยไม่มีสาเหตุ เพียงแค่ต้องการระบายความโกรธแค้นและความชิงชังที่มีต่อดวงใจเท่านั้นเอง รัศมีพยายามตามติดประสงค์ตลอดเวลา เพื่อกีดกันไม่ให้ดวงใจได้อยู่ใกล้ชิดกับพ่อ และได้มีโอกาสเล่าเรื่องที่ถูกทำร้าย รัศมีเอาอกเอาใจประสงค์ทุกอย่างเท่าที่เธอจะทำได้ ทำอาหารที่เขาชอบ หาเสื้อผ้าสวยๆให้ดวงใจใส่ ทำให้ประสงค์ตายใจคิดว่ารัศมีเป็นแม่บ้านแสนดี และเป็นแม่เลี้ยงที่รักลูกเลี้ยงอย่างจริงใจ บางครั้งที่ดวงใจอยากจะฟ้องพ่อเรื่องที่ถูกทำร้าย รัศมีก็จะรีบเข้าไปออซ้อออดอ้อน จนประสงค์เบนความสนใจมาหาเธอ ดวงใจจึงได้แต่ทนให้แม่เลี้ยงทำร้าย โดยไม่อาจจะตอบโต้อะไรได้ บ่อยครั้งที่เธอจะวิ่งหนีออกจากบ้านและไปหลบอยู่ในดงไผ่ยักษ์ ที่อยู่ติดกับหลังบ้านของเธอ และออกมาเมื่อพ่อของเธอกลับมาแล้ว วันหนึ่งประสงค์ต้องนำของป่าที่เขาหามาได้อย่างมากมายเข้าไปขายในเมือง ซึ่งมันจะทำให้เขามีรายได้อย่างงดงาม เขากะว่าคราวนี้เขาอาจจะต้องจากบ้านไปราวๆ2 เดือน ก่อนออกเดินทางเขาบอกกับดวงใจว่า พ่อจะต้องไปนานหน่อยนะคราวนี้ ลูกอยากได้อะไรจ๊ะ พ่อจะซื้อมาให้ ดวงใจซึ่งมีใบหน้าเศร้าๆตอบว่า หนูไม่อยากได้อะไรเลยจ้ะ แต่หนูขอตามพ่อไปด้วยนะจ๊ะ เมืองที่พ่อจะไป ต้องเดินทางไกลหลายวัน มันลำบากเกินไปสำหรับเด็ก ลูกอยู่กับแม่รัศมีนะจ๊ะ แม่เขาจะดูแลลูกอย่างดีแทนพ่อได้ แม่เขารักลูกมากนะรู้ไหม แต่หนูอยากไปด้วย หนูไม่เหนื่อยหรอกจ้ะ ดวงใจอ้อนวอนอยู่นาน แต่สุดท้ายก็ต้องจำยอม เธอร้องไห้กอดพ่อของเธอ เพราะรู้ว่าจะต้องเจออะไรบ้างเมื่ออยู่กับแม่เลี้ยง รัศมีรีบเข้าไปกอดดวงใจพูดว่า หนูไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ อยู่กับแม่ แม่จะทำขนมอร่อยๆให้กินทุกวันเลย ประสงค์รู้สึกหมดห่วงที่รัศมีรับปากว่าจะดูแลดวงใจอย่างดี คืนนั้นดวงใจนอนร้องไห้จนหลับไป ครั้นรุ่งเช้าก่อนที่ประสงค์จะออกเดินทาง ดวงใจยื่นขลุ่ยไม้ไผ่เล็กๆให้ประสงค์บอกว่า หนูมีขลุ่ยให้พ่อจ้ะ หนูได้มาจากป่าไผ่ยักษ์ พ่ออาจจะไม่ได้เจอหนูอีก ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะจ๊ะ เดี๋ยวพ่อก็กลับ ประสงค์พูด เมื่อประสงค์เดินทางไปถึงตัวเมืองที่เขาจะนำสินค้าไปขาย คืนนั้นเขาคิดถึงดวงใจมาก เขาหยิบขลุ่ยลำเล็กๆที่ทำจากกิ่งไผ่ ผิวของมันเรียบเป็นเงางาม มีสีทองสุกอร่ามเมื่อต้องกับแสงเทียน เขาลูบคลำด้วยความคิดถึง แล้วยกขึ้นจดริมฝีปาก และเป่าลมลงไปในรูที่อยู่ด้านบน เสียงที่ออกมาแทนที่มันจะเหมือนเสียงขลุ่ยทั่วไป แต่มันกลับเป็นเสียงของดวงใจพูดว่า พ่อจ๋า หนูคิดถึงพ่อเหลือเกิน ประสงค์ร้องไห้ออกมาทันทีด้วยความคิดถึงลูก รำพึงเบาๆว่า พ่อก็คิดถึงหนูเหลือเกิน ลูกรักของพ่อ ครั้นประสงค์จากบ้านไปแล้ว รัศมีก็มีอาการหงุดหงิดทั้งวัน เธอด่าทอดวงใจอย่างควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ฉันน่ะเบื่อแกเต็มทีแล้ว เมื่อไรแกจะไปพ้นหน้าฉันสักที ดวงใจได้แต่ก้มหน้าและรีบเดินหนีออกจากบ้านไป รัศมีคุ้มคลั่งหนักขึ้น คว้าแท่งเหล็กแหลมที่ใช้เขี่ยถ่านจากในครัว เดินตามดวงใจไป ตะโกนร้องว่า ฉันรอโอกาสนี้มานานแล้ว พ่อแกไม่อยู่ใครจะมาช่วยแกได้ รัศมีเงื้อมือที่กำแท่งเหล็กแหลมอยู่ฟาดไปที่ดวงใจ แต่ดวงใจวิ่งหลบพ้นมาได้อย่างหวุดหวิด รัศมีกรีดร้องด้วยความโมโหสุดขีดวิ่งไล่ตามไป ดวงใจเห็นว่าวันนี้แม่เลี้ยงของเธอดุร้ายผิดปกติ จึงรีบวิ่งอย่างเร็วจีเท่าที่ขาคู่น้อยๆจะพาไปได้ เธอตรงไปยังป่าไผ่ยักษ์ รัศมีวิ่งตามไปติดๆ เมื่อดวงใจเข้ามาในเขตป่า เธอสะดุดกิ่งไม้ล้มลง รัศมีเห็นดังนั้นก็หยุดยืนและหัวเราะลั่นตะโกนว่า แกเสร็จแน่หนีฉันไปไม่พ้นหรอก <laughs> แต่ทันใดนั้น กิ่งไผ่ที่ระเกะระกะอยู่ตามข้อของต้นไผ่ยักษ์ ก็แกว่งไกวไปมา แล้วค่อยๆโอบล้อมรอบตัวดวงใจที่นอนอยู่บนพื้นดิน มันค่อยๆเกี่ยวพันสานกันจนเป็นกระโจมขนาดใหญ่ที่ปิดบังหุ้มห่อตัวเธอไว้ภายใน จนรัศมีมองเข้าไปไม่เห็น เธอใช้เหล็กแหลมฟาดฟันลงบนกิ่งไผ่อย่างเต็มแรงและอย่างบ้าคลั่ง จนเหงื่อออกเต็มตัว และเหนื่อยหอบ ราวกับหมาบ้าที่โดนแดดเผาตอนเที่ยงวันในเดือนเมษายน เมื่อเห็นว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้ จึงเดินกลับบ้านอย่างกระฟัดกระเฟียด เวลาผ่านไปเกือบ2 เดือน ประสงค์ยังคงขายสินค้าไม่หมด เขายุ่งกับการค้าขายจนลืมนึกถึงดวงใจและรัศมีไปชั่วขณะ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่กำลังค้นหาของจากหีบไม้ มือก็ไปสัมผัสเข้ากับขลุ่ยไม้ไผ่ที่อยู่ก้นหีบ เขาหยิบมันขึ้นมา และความคิดถึงดวงใจก็กลับมาอีกครั้ง เขาเป่าลมลงไป คราวนี้มันเป็นเสียงร้องไห้คร่ำครวญของดวงใจ เขาตกใจพูดว่า ลูกของพ่อเป็นอะไร ทำไมลูกร้องไห้แบบนี้ ขลุ่ยก็ยังคงส่งเสียงร้องไห้ โดยไม่ได้พูดอะไรอีกเลย ประสงค์รู้สึกใจคอไม่ดีคิดว่าอาจจะมีสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นกับดวงใจ เขารีบออกเดินทางกลับบ้านทันที โดยไม่สนใจกับสินค้าที่เหลือของเขา ประสงค์รีบเดินทางตลอดทั้งวันและเกือบตลอดคืน เขาได้พักผ่อนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และเขาก็ไปถึงบ้านด้วยสภาพที่อิดโรยมาก เขาเปิดประตูบ้านเข้าไปก็พบกับรัศมีแต่เพียงผู้เดียว เขาถามว่า ดวงใจอยู่ที่ไหน รัศมีแสดงอาการดีใจด้วยความตื่นเต้น ที่ผัวของเธอกลับมาก่อนกำหนด พูดว่า น้องคิดถึงพี่เหลือเกิน ดวงใจคงไปวิ่งเล่นอยู่นอกบ้านนะจ๊ะ วันๆเอาแต่เล่นสนุกกับเพื่อนไม่อยากจะกลับบ้าน ประสงค์รีบออกตามหาดวงใจจนทั่วทั้งหมู่บ้านก็ไม่พบ ถามเพื่อนบ้านก็ไม่มีใครเห็น พูดกันว่า ฉันก็ไม่เห็นดวงใจมาพักใหญ่แล้ว เดี๋ยวนี้แกไม่ออกมาเล่นกับเพื่อนๆเลย เขารู้สึกสับสนมาก เพราะคำพูดของรัศมีกับเพื่อนบ้านมันช่างขัดกันอย่างสิ้นเชิง เขารู้สึกว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นแน่ๆ เขาเดินหาอยู่ตลอดทั้งวัน และนึกได้ว่า ดวงใจชอบไปนั่งเล่นในป่าไผ่ยักษ์ จึงรีบวิ่งตรงไปที่นั่น ตอนนั้นเป็นยามเย็นโพลเพลมันช่างเงียบวังเวงน่ากลัวพิลึก เขาทรุดนั่งลงตรงโคนต้นไม้ต้นหนึ่ง รู้สึกท้อแท้อย่างสิ้นหวัง ไม่รู้ว่าจะไปหาดวงใจเจอได้จากที่ไหน เขาระเบิดเสียงร้องออกมาจากความอัดอั้นตันใจ คร่ำครวญว่า ลูกจ๋า ดวงใจลูกรักของพ่อ หนูอยู่ที่ไหน มาหาพ่อด้วย ใจพ่อจะขาดอยู่แล้ว แล้วก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นก้องไปทั่วป่าว่า มาหาดวงใจหรือท่าน ประสงค์สะดุ้งกับเสียงลึกลับนั้น เขามองหาไปทั่วก็ไม่เห็นใคร แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกว่า ดวงใจปลอดภัยอยู่กับเราที่นี่ เราเชื่อว่าท่านเป็นคนดี เราจะพาดวงใจมาพบท่านเดี๋ยวนี้ ประสงค์งงงวยจนพูดอะไรไม่ออก แต่เขาดีใจที่ได้ยินว่า ดวงใจปลอดภัย พูดว่า เราเป็นพ่อของดวงใจ เราอยากเจอลูกของเรามาก และท่านเป็นใคร ไม่มีเสียงตอบอะไรอีกเลย แต่มีเสียงดังมาจากลำต้นของไผ่ยักษ์ที่อยู่ใกล้กับเขา เขามองไปก็พบว่า ตรงระหว่างข้อของลำต้นช่วงที่สูงจากพื้นเล็กน้อย มันค่อยๆมีรอยแยกอ้าออกเป็นช่อง แล้วก็มีร่างร่างหนึ่งก้าวออกมา ประสงค์แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าร่างนั้นคือดวงใจ เขาดีใจจนน้ำตาเอ่อล้นออกมา ครั้งนี้มันเป็นน้ำตาของความปิติยินดี อย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิต ดวงใจวิ่งมาหาโอบกอดเขา และประสงค์ก็โอบกอดดวงใจอย่างแน่น จนเธอแทบหายใจไม่ออก ทั้งคู่แข่งกันพูดจนฟังแทบไม่รู้เรื่อง หนูดีใจที่สุดที่ได้เจอพ่ออีกครั้ง พ่อคิดถึงหนูเหลือเกิน เมื่อทั้งคู่คลายจากความตื่นเต้นดีใจลงแล้ว ดวงใจก็เล่าว่า หนูถูกแม่รัศมีตี จนหนูต้องวิ่งหนีเข้ามาหลบในป่าไผ่ยักษ์ แล้วหนูก็สะดุดล้มลง พ่อปู่ไผ่ยักษ์ช่วยหนูไว้ เอากิ่งไผ่ล้อมตัวหนู แล้วก็ให้เข้าไปอยู่ในลำต้น ข้างในมันกว้างกว้างจ้ะพ่อ มีห้องนอน ห้องเล่น มีของเล่นเยอะแยะ ขนมก็อร่อยอร่อย หนูกินทั้งวันเลยจ้ะ แล้วดวงใจก็เล่าถึงเรื่องที่รัศมีมักทำร้ายเธอเสมอๆ โดยที่พ่อของเธอไม่ระแคะระคายเลยแม้แต่น้อย แม้จะอยู่บ้านเดียวกัน ประสงค์พูดว่า พ่อผิดเองที่หลงเชื่อว่ารัศมีเขารักลูก พ่อขอโทษนะจ๊ะที่ปกป้องลูกไม่ดี หนูรู้ว่าพ่อรักหนูที่สุด หนูก็รักพ่อที่สุดจ้ะ แล้วประสงค์ก็พาดวงใจกลับบ้าน ก่อนกลับเขาพูดกับต้นไผ่ว่า เราขอขอบคุณท่านมากที่ช่วยเหลือลูกของเราอย่างดี ต่อไปนี้เราจะเป็นคนคุ้มครอง ไม่ให้ใครมาตัดต้นไผ่ของท่านอีกต่อไป เมื่อไปถึงบ้านรัศมีตกใจอย่างมากที่เห็นดวงใจ แต่แซงพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานเจ้ยแจ้วว่า ลูกดวงใจไปเล่นที่ไหนมาจ๊ะ แม่เป็นห่วงหนูมากเลยจ้ะ ประสงค์มองหน้ารัศมีอย่างเย็นชาพูดว่า พี่รู้ความจริงหมดแล้ว เธอไม่ต้องแสดงละครตบตาพี่อีกต่อไป ไม่คิดว่าเธอจะร้ายกาจกับดวงใจได้ขนาดนี้ อะไรนะจ๊ะพี่จ๋า หนูดวงใจเขาแต่งเรื่องอะไรเล่าให้พี่ฟังหรือจ๊ะ เด็กๆก็อย่างนี้แหละ ไม่รู้ว่าเรื่องไหนเรื่องจริง เรื่องไหนนึกเอาเอง พอแล้วรัศมี พี่จะไม่เอาเรื่องเธอ ถือว่าพี่โง่เอง ขอให้เธอออกจากบ้านหลังนี้ เช้าพรุ่งนี้ ไม่อย่างนั้นจะหาว่าพี่ร้ายไม่ได้นะ พี่จ๋า พี่ต้องเชื่อน้องนะจ๊ะ ประสงค์หันหลังและจูงมือดวงใจเข้าไปในห้องนอน โดยไม่สนใจกับรัศมีอีกเลย รัศมีไม่รู้จะทำอย่างไร เธอกระแทกเท้าอย่างแรงและกรีดเสียงดังลั่นบ้าน เธอควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ คลุ้มคลั่งจนวิ่งออกจากบ้านไปอย่างไม่รู้ตัว เธอวิ่งไปทางหลังบ้านและเข้าไปในป่าไผ่ยักษ์ กิ่งไผ่ทั่วทั้งป่าก็ไหวสั่นราวกับถูกพายุถาโถมเข้าใส่ เมื่อรัศมีวิ่งไปถึงไผ่ต้นไหน แขนงกิ่งของไผ่ต้นนั้นก็จะกระพือและฟาดเข้าใส่เธอเป็นทอดๆไป เธอร้องแผ่เสียงจนลั่นไปทั้งป่า เอามือของพวกแกออกไป อย่ามายุ่งกับฉัน และเธอก็วิ่งหนีหายลึกเข้าไป เสียงของเธอก็ค่อยๆจางลงจางลง และป่าทั้งป่าก็กลับคืนสู่ความเงียบสงบดังเดิม ดวงใจและประสงค์อยู่ในบ้านหลังนั้นอย่างมีความสุข ประสงค์ไม่คิดที่จะมีเมียใหม่อีกเลย